ซันมาซันมา มือใหม่หัดปลูกผักนะคะ และนี่ก็คือพริกนะคะ พริกขี้หนูนะคะ วันนี้ดีใจมากเลยนะคะ เพราะว่าสังเกตดูนะคะ เริ่มมีพริกสีแดงแล้วค่ะ ถึงเม็ดมันจะไม่สวยนะคะ แต่ว่ามันก็เริ่มเป็นสีแดงแล้วค่ะ จากการที่ปลูกพริกมาประมาณเกือบจะปีแล้วนะคะ เกือบจะครบหนึ่งปีแล้วนะคะ ปลูกเป็นมั่งไม่เป็นมั่งไอ้ที่ว่าครบหนึ่งปีก็คือเป็นมั่งไม่เป็นมั่งก็ปลูกมันไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อก่อนพอมันเป็นสีเขียวเนี่ยขนาดนี้มันก็เหี่ยวเลยนะคะ มันเหี่ยวตกลงพื้นค่ะ มันไม่ทันเป็นสีแดงขนาดนี้นะคะ แต่สังเกตตอนนี้ มันเริ่มมีสีแดงประปรายแล้วนะคะ ถึงแม้มันจะไม่แดง มันจะไม่สุก เพราะว่ามันสุกแค่นี้เนี่ยดอกมันยังไม่สวยเลย มันสุกแค่นี้บางทีมันก็เหี่ยวค่ะ สังเกตดอกนี้นะคะ ดอกนี้คือพยายามจะแดงแต่ก็ไม่แดงนะคะ แดงแล้วก็เหี่ยวค่ะ คือด้วยความที่ปลูกผักไม่เป็น ปลูกพริกไม่เป็น ไม่เคยปลูกนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นโรคอะไรนะคะ นี่ฝั่งนี้ดกมากเลยนะคะ จากการที่ได้ดูคลิป คลิปที่ คลิปที่เขาใช้ขี้เถ้านะคะ ขี้เถ้าเอาไปละลายน้ำแล้วก็มาฉีดพ่นเพื่อที่จะป้องกันแมลงนะคะ น้ำขี้เถ้านะคะ ใช้เพื่อป้องกันแมลงที่ไปดูคลิปมานะคะ เราก็มาพยายามใช้สูตรนั้นแต่ แต่นะคะจากการที่เอาขี้เถ้าละลายน้ำแล้วก็มาฉีดพ่นเพื่อไล่แมลงมันก็ได้แบบนี้นะคะ ก็คือจากพริกเราที่มันไม่เคยแดงเลย มันเขียวแล้วมันก็ร่วงตก อันนี้นะคะ ตอนนี้ก็คือยังมีร่วงตกใต้ต้นอยู่ แต่ว่าสีมันเริ่มแดงมานะคะ ตอนนี้นะคะก็เลยมีความมีความภูมิใจคือดีใจมากที่พริกของเรามันเริ่มจะพัฒนาขึ้นนิดนึงจากการที่พอมันเขียวจัดแล้วมันก็เหี่ยวตกผืน ตอนนี้มันก็เริ่มมีสีแดงแล้วนะคะ แต่ว่าต้นนี้ต้นนี้รู้สึกว่ามันจะเป็นโรคนะคะ ใบมันไม่สวยเลย กล้องไม่ชัดเนี่ยค่ะ ใบมันเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะลองเช็คดูอาการนะคะว่ามันเป็นยังไง พริกฝั่งนี้ก็เริ่มจะมีดอกนะคะ นี่เป็นดอกเล็กๆมาแล้ว เมื่อก่อนมันเป็นใบเนี้ย มันบ้าใบ มันบ้าใบใบมันใหญ่มากก็เลยเก็บไปทำกับข้าวนะคะ ยอดพริก ใช้ทำอาหารใช้ทำกับข้าวได้นะคะ แกงเลียงได้นะคะ ต้มกะทิได้ค่ะ ต้มกะทิอร่อยมาก วันก่อนเก็บไปทำกับข้าวเลยนะคะ ก็คือต้มกะทิอร่อยมาก ก็สรุปว่านะคะ การปลูกพริกขี้หนูตอนนี้ ถ้าของใครที่พริกขี้หนูมันไม่ทันแดง มันเริ่มเขียวจัด แล้วก็ร่วงใต้ต้นนะคะ วิธีแก้ปัญหาหรือว่ารักษาเบื้องต้นก็คือใช้ขี้เถ้านะคะ ขี้เถ้าละลายน้ำแล้วก็เอามาฉีดพ่นนะคะ มันก็จะช่วยพริกเราได้ในระดับหนึ่งนะคะ ซันมาซันมามือใหม่หัดปลูกผักนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนี้ค่ะต้นนี้ใกล้ๆกันดกมากเลยค่ะ เดี๋ยวรอดูว่ามันจะแดงไหมนะคะ ใช้ขี้เถ้าละลายน้ำ ขี้เถ้าช่วยทำให้พริกของเราแดงแก้ปัญหาพริกเขียว เหี่ยวร่วงคาต้น พริกไม่แดง อย่าลืมนะคะ ใช้ขี้เถ้าละลายน้ำแล้วก็เอามาฉีดพ่นค่ะ เพื่อที่จะแก้ปัญหาพริกมันเหี่ยวตอนที่ยังเป็นเม็ดเขียวๆแล้วก็มันร่วงคาต้นค่ะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะคะที่ติดตามกันค่ะ วันนี้ก็มาอัปเดตพริกนะคะ งามมากเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ